สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มี ผลงานของแชมป์ประเทศไทยนะครับ ผลงานของช่างเอกนะครับ เป็นมีดเหล็ก K353 นะครับ หรือว่าเหล็กเยอรมันเหล็กต้านสนิมนะครับ ชุดนี้เพิ่งทำเสร็จมา 5 ใบนะครับ ก็ยังราคาเดิมนะครับ ราคาเดิมนะครับใบละ 2,500 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม เป็นงานทิ้งผิวไฟนะครับ ใบที่1นะครับยาว 10 นิ้วครึ่งนะครับ ใบกว้าง 2.4 นิ้วนะครับสันอยู่ประมาณ 5 มิลครับผม สวยงามนะครับ เราต่อโค้ดนะครับ K353 ไว้ตรงสันมีดนะครับผม นี่ครับ ชุดนี้ตั้งคมบางนะครับคม มาในโทนบางนิดนึงนะครับ โทนบางนิดนึง ก็เวลาฟันไม้ไผ่ก็ระมัดระวังกันบ้างนะครับ เวลาฟันตานะครับให้ฟันระหว่าง ใช้มีดนะครับใช้กึ่งกลางมาจนถึงโคนมีดนะครับเลาะตาไม้นะครับ นี่ครับแล้วเวลาจะฟันเนี่ยใช้ส่วนนี้นะครับฟันไม้นะครับ มันมีเทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กอะไรนะครับเราต้องใช้ประมาณนี้นะครับ เหล็กเยอรมันนะครับ นี่ทดสอบความคมนะครับ นี่ครับ คมหวานๆเลยนะครับ สรรพคุณของเหล็ก ตัวนี้นะครับ K353 นะครับ เป็นเหล็กที่มีความแข็งนะครับแข็งและเหนียวนะครับกว่าเหล็กตลับลูกปืนประมาณ3เท่าตัวนะครับ ประมาณ3เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับเป็นเหล็กที่เราใช้ในการแข่งขันนะครับ แข่งขันมีดอินเหน็บแข่งขันมีดคัตติ้งนะครับนี่ครับช่างเอกเป็นผู้ริเริ่มใช้เหล็กตัวนี้เลยนะครับ เป็นคนแรกของประเทศไทยที่ใช้เหล็กตัวนี้ในการแข่งขันแล้วก็ได้แชมป์นะครับที่สนามโคราชนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ใบละ 2,500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เหล็กตัวนี้มันมีสรรพคุณต้านสนิมในตัวด้วยนะครับและต้านค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ เล่มที่2ครับใบยาว10 นิ้วครึ่งครับ ใบกว้าง 2.15 ครับเกือบ 2.2 นะครับ ตัวนี้มาออกในแนวมีดแคมป์นิดๆนะครับ มาในแนวมีดแคมป์นะครับ สันประมาณ5 มิลครับ นี่ครับ นี่เวลาเพื่อนๆได้ไปนะครับขัดมือเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับขัดแนวยาวอย่างนี้นะครับ ขัดแนวยาว มันก็จะกลายเป็นผิวซาตินนะครับ เราขัดเฉพาะส่วนที่ขาวๆแค่นั้นเองนะครับผิวมันก็จะสวยขึ้นมานะครับ นี่คือเทคนิคการทำผิวมีดให้มันสวยนะครับ นี่ใบที่2นะครับมาในแนวมีดแคมป์นะครับ ทดสอบความคมใบที่2นะครับ นี่ครับ มาในโทนบางนิดๆนะครับเพื่อใช้งานสนุกนะครับ ใบที่3นะครับใบที่3คมหวานๆนะครับ ใบที่3ครับใบยาวอยู่ที่ 10.2 นิ้วครับ 10.2 นิ้ว ใบกว้าง 2.2 นิ้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกึ่งแคมกึ่งเหน็บเห็นไหมครับหลังมันจะโค้งนิดๆนะครับเอวใหญ่ๆนะครับ สวยนะดูทรงดุดันนะครับใบที่3นะครับ สวยมากนะครับ ต่อโค้ดทุก เล่มนะครับ353นะครับ เพื่อความมั่นใจของเพื่อนๆว่าเป็นเหล็ก K353 100% นะครับ ใช้งานแตกต่าง กับเหล็กแหนบหรือเหล็กทั่วไปแน่นอนครับ ใบที่4ครับ ใบที่4ครับความยาวครับ10 นิ้วครึ่งครับ10 นิ้วครึ่ง ใบกว้าง 2.2 นิ้วครับ สัน5 มิลครับผม ใบที่5ครับใบสุดท้ายครับ ใบยาว 10.2 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.2 นิ้วครับผม ส่วนตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับมันเป็นรอยยับของเหล็กแค่นั้นเองนะครับ เวลาเราตีขยายออกมาเนี่ยมันไปพับเหล็กมันพับตรงนี้นะครับเป็นรอยยับนะครับไม่ใช่รอยแตกรอยลั่นนะครับ เห็นไหมครับด้านนี้มันไม่มีนะครับ ก็ทรงสวยเหมือนกันนะครับเล่มนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยยับนิดนึงนะครับ รอยยับนิดเดียวครับ เอาละครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับชุดนี้มี5เล่มนะครับ ก็ทักทายมาได้นะครับส่วนเล่มสุดท้ายไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะเก็บงานให้ นะครับเดี๋ยวผมจะปาดทิ้งนะครับรอยยับมันเข้าแค่ตื้นๆเข้าไม่ลึกนะครับเดี๋ยวปาดทิ้งก็หายแล้วนะครับ 2,500 บาทนะครับต่อใบนะครับเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ